เชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้ดู The Amazing Digital Circus อี พี ที่ สาม กันมาแล้วใช่ไหมครับ เรียกว่าเป็นตอนที่เปลี่ยนเกมเลยก็ว่าได้ทำให้เรื่องราวของ pomni กับสหายในโรงละครเข้ามาอยู่ในกระแสหลักอย่างรวดเร็ว และก็ไต่ระดับความพีคขึ้นไปในทุกๆตอนด้วย ซึ่งแน่นอนตามสไตล์ของ Glitch Production เขามักจะใส่รายละเอียดเข้ามาในเนื้อเรื่องเสมอ ไม่ว่าจะในบทพูดในฉากหลัง หรือกระทั่งการซ่อนความลับเอาไว้ในท่าทางของตัวละคร และในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่ถ้าใครดู อี พี ที่ สาม จบปุ๊บแน่นอนเราจะรักตัวละครนี้ขึ้นมาทันทีเลย ก็คิงเกอร์ราชาสติเพี้ยนคนนี้นี่เอง เพราะเราจะได้รู้ความลับของเขามากมายในตอนนี้เกี่ยวกับภรรยาที่กลายเป็นนามธรรมและอีกมากมาย ทางนี้เรื่องก็ยังคงกุมความลับไว้อีกเพียบเลยนะครับ และพอดีว่าเราไปเจอทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับคิงเกอร์มาครับ ไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีทฤษฎีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเคสของราชาสุดเพี้ยนคนนี้บ้าง บอกเลยว่าพีคสุดๆ พอดีเราไปดูหลังบ้านมาแล้วพบว่ามีผู้ชมเกินครึ่งเลยที่ดูคลิปของเราแต่ยังไม่เคยกดติดตาม ยังไงถ้าชอบคอนเทนต์ของ Tooney Tunes นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาได้นะครับ หลังจาก อี พี ที่ สาม จบลงไป เราเกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับคิงเกอร์ ทั้งเรื่องก่อนจะมาอยู่ที่นี่ ทั้งเรื่องที่มาอยู่ที่นี่แล้ว แถมอยู่มาเป็นคนแรกอีก และก็ยังมีเรื่องภรรยาของเขาที่กลายเป็นนามธรรมด้วย ซึ่งมันจะเป็นความลับของคิงเกอร์ที่รอการเปิดเผยอยู่นะครับ และใน อี พี นี้มันจะมีการเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไปเพื่อปูทางให้กับคิงเกอร์เนี่ยแหละ โดยจะเปลี่ยนเป็นธีมสยองขวัญต้อนรับวันฮาโลวีนแทนโดยเฉพาะเลย ซึ่งรอบนี้เคนเขาจัดหนักจัดเต็มกว่าก่อนหน้าที่การผจญภัยต่างๆของเขาจะดูเป็นมิตรกับเด็กใช่ไหมอย่างพวกผจญภัยในอาณาจักรขนมหวาน แต่รอบเนี้ยเคนเขาเอาจริงครับ จะเปลี่ยนการผจญภัยให้เป็นโทนที่ซีเรียสมากขึ้น สยองขวัญมากขึ้น และมอบประสบการณ์ขนหัวลุกให้กับคนดูที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย มันก็เลยไม่แปลกใจที่จะมีการใส่เรื่องราวของซูเบิลที่ไปบำบัดมา แล้วก็ยังมีเรื่องปูมหลังของคิงเกอร์ที่ถูกเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมสุดสยองในคฤหาสน์มิลเดนฮอลล์อีกต่างหากคิงเกอร์นั้นเรียกว่าเป็นตัวเด่นของตอนนี้เลย โดยเรื่องจะค่อยๆหยอดเรื่องความทรงจำที่ลืมเลือนของคิงเกอร์มาเรื่อยๆ พอพี่แกเนี่ยอยู่โรงละครนี้มานานกว่าใครๆ เห็นอะไรมาก็เยอะ ก็เลยทำให้บุคลิกจะดูเพี้ยนๆ พูดแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ทว่าพอเขากับ pomni หล่นลงมาในชั้นใต้ดินของคฤหาสน์ที่มีแต่ความมืดแล้วเนี่ย ความทรงจำของคิงเกอร์ก็จะเริ่มค่อยๆกลับมา และเริ่มพูดถึงภรรยาของเขาที่อยู่ที่นี่และจากไปกลายเป็นนามธรรมไปแล้วเรียบร้อย และเหตุที่คิงเกอร์นั้นเริ่มจำทุกอย่างได้ เพราะก่อนจะจากกันทั้งคู่ได้อยู่ในป้อมปราการหมอนที่มีแต่ความมืดกันสองคน โดยจะไม่ได้บอกเราว่าก่อนหน้านี้ทำไมภรรยาของคิงเกอร์ถึงกลายเป็นนามธรรม ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็จะถูกส่งไปยัง The Cellar มิติชั้นใต้ดินที่บิดเบี้ยวที่มีไว้เพื่อขังตัวละครที่กลายเป็นนามธรรมนั่นเอง ตรงนี้มันก็เลยเกิดข้อสังเกตขึ้นมาครับว่าทำไมตอนนี้เรื่องถึงจงใจจะเล่าในมุมสยองขวัญ ถ้าเราตัดปัจจัยเรื่องวันฮาโลวีนออกไปอะนะ มันจะมีทั้งเรื่องความมืดเอ่ยทั้งเรื่องห้องใต้ดินเอ่ยรวมถึงยังเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดสยองในคฤหาสน์แห่งนี้อีก เหมือนเรื่องจะจงใจบอกเราว่า ห้องใต้ดินที่หมายถึงอาจจะเป็น The Cellar ที่มีไว้ขังพวกนามธรรมจริงๆก็ได้ ไม่เชื่อลองสังเกตที่คำพูดของคิงเกอร์ดูนะครับ เขาจะพูดว่า Cellar ที่แปลว่าห้องใต้ดินอย่างชัดเจนในฉากนี้
Oh God, where are we now?
Not sure. A cellar of some kind.
อีกทั้งพี่แกที่อยู่โลกนี้มานานก็เหมือนจะไม่เกรงกลัวอะไรที่นี่เลยนะครับ แถมรู้ด้วยว่าจะผ่านทุกอย่างไปยังไง เหมือนกับเคยมาที่นี่มาก่อนแล้วหลายรอบเลย ขณะเดียวกัน pomni น้องใหม่กลับกลัวจนสติแตก และเกือบจะบ้ากลายเป็นนามธรรมไปเลยแหละ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าที่นี่มันน่ากลัวขนาดไหน แต่คิงเกอร์กลับเฉยมากๆ ทีนี้มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งในชั้นใต้ดินครับที่ pomni ถูกปีศาจเข้าสิงกลายเป็นซินในร่างแอปโซเอ้ยผิดเรื่องและ คือในตอนที่ pomni ถูกสิงร่างเนี่ย เจ้าปีศาจมันจะพูดถึงภรรยาของคิงเกอร์ขึ้นมาครั้งแรกใช่ไหม ซึ่งเธอก็คือควีนนี่ เออแต่บอกกันนะ ชื่อนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะครับ มันเป็นชื่อที่แฟนๆ เขาตั้งไว้เรียกแทนภรรยาของคิงเกอร์แบบชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งควีนนี่เนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่พวกเราอุปโลกขึ้นมาเองนะครับ แต่เราเคยเห็นเธอมาก่อนแล้วในตอน pilot ตอนที่รากาธาพา pomni เยี่ยมชมโรงละคร โดยหน้าห้องนอนของทุกคนเนี่ยมันก็จะมีรูปแปะอยู่ใช่ไหมของควีนนี่ก็เช่นกัน เธอจะมีหน้าตาเหมือนกับคิงเกอร์เลยแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆ แต่ทว่าใบหน้าของเธอนั้นกลับถูกกากบาทขีดฆ่าทิ้งไปแล้ว เพราะว่าเธอได้กลายเป็นนามธรรม และก็ถูกส่งไปยัง The Cellar ไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อไปแล้วนั่นเอง การมีอยู่ของควีนนี่ทำให้คิงเกอร์มี moment ดีๆในโรงละครดิจิตอลก็จริงนะครับ แต่ก็ทำให้เขาอ่อนแอมากๆเช่นกัน จนเกือบจะถูกเจ้าแอมบูชจีนแดงกินเข้าให้ ดีที่ pomni ช่วยเอาไว้ทัน และประเด็นที่แกมีภรรยาที่จากไปแล้วนี่แหละทำให้เรื่องราวมันไปเชื่อมโยงกับธีมสยองขวัญแนวสังหารยกครัวกับเคสของคฤหาสน์มิลเดนฮอลล์ครับ เคสของคฤหาสน์มิลเดนฮอลล์เนี่ยทำให้เรานึกถึงเคสของ Amityville Horror ขึ้นมาเลย เรียกว่าพล็อตเดียวกันเลยก็ว่าได้ครับ ตัวพ่อเห็นภาพหลอนแล้วได้ยินเสียงในหูกระซิบให้จัดการกับครอบครัวตัวเอง ซึ่งธีโอดอร์ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ลงเอยแบบนั้นเช่นกัน โดยเขาจะทิ้งเบาะแสไว้มากมายผ่านเทปบันทึกเสียงที่ดูๆแล้วเอาจริงนะครับ มันคล้ายกับเรื่องราวของคิงเกอร์แทบจะเป๊ะๆเลย ทีนี้มันก็เลยทำให้เกิดทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาครับ โดยทฤษฎีนั้นก็คือ หรือว่าบารอนธีโอดอร์มิลเดนฮอลผู้สังหารลูกเมียตัวเองจะเป็นคิงเกอร์ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และที่เราบอกแบบนั้นเพราะว่าธีโอดอร์ที่มีงานอดิเรกเป็นนักล่าเนี่ยเขาเป็นคุณพ่อที่มีครอบครัวอบอุ่น แต่กลับสติแตกซะเองใช่ไหมตัวนี้มันก็เหมือนกับคิงเกอร์เลยที่ก็เป็นผู้ที่อยู่ที่นี่มานานที่สุด เขาเลยมีศักดิ์เป็นเหมือนพ่อใหญ่ในโรงละครแห่งนี้นั่นเอง และแม้ว่าคนที่มาทีหลังทั้งแจ็คซูเบิลลากาธาแกงเกอร์หรือกระทั่ง pomni จะไม่ใช่ลูกของคิงเกอร์จริงๆนะครับแต่ในโรงละครแห่งนี้คิงเกอร์ก็ถือว่าอาวุโสสุดเผลอๆควีนนี่ก็อาจจะมาพร้อมๆกับเขาด้วย ก็เลยตั้งให้เป็นแม่ได้เลย จริงๆมันยังมีประเด็นเรื่องเจ้าผีโกสลี่ที่นำทางทุกคนเข้าประตูหลอนกับประตูปกติด้วยนะครับที่ว่ากันว่าอาจจะเป็นลูกของเจ้าของคฤหาสน์ที่ถูกยิงเสียชีวิตไปนั่นเอง อีกทั้งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะพบว่าตัวละครในโรงละครเนี้ยแต่ละตัวจะมีบุคลิกและรูปร่างเฉพาะตัวใช่ไหมแล้วแต่ว่าก่อนจะมาที่นี่แต่ละคนเป็นยังไงกันมาบ้าง แล้วพอเรามามองที่คิงเกอร์กับควีนี่เนี่ยเฮ้ยทำไมคู่นี้ ถึงมีหน้าตาเหมือนกันได้แหละทำให้เราอนุมานได้อีกว่าเหตุผลที่ควีนนี่และคิงเกอร์มีรูปร่างเป็นหมากรุกและมีหน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมีนิสัยใกล้กันและต้องอยู่ใกล้กันตลอดเวลาด้วยซึ่งความสัมพันธ์นั้นมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากสามีภรรยากันนั่นเองและทีนี้เมื่อเรามีทั้งพ่อแม่และก็ลูกแล้วเรื่องของคิงเกอร์ทั้งหมดก็จะถูกเชื่อมโยงกับครอบครัวมิลเลนฮอลอย่างสมบูรณ์แบบแล้วล่ะครับประกอบกับที่คิงเกอร์เผยว่าเขาเรียน computer science มาตั้งเจ็ดปีและถ้าหากว่าเขาเรียนจบมาแล้วก็ทำงานสายนี้อีกเงินเดือนจะต้องสูงมากแน่ๆและมันน่าจะพอซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ให้ครอบครัวสุขสบายได้ด้วยแถมมันยังมีประเด็นเรื่องการใช้ปืนอย่างคล่องแคล่วและยิงอย่างไม่ลังเลอีกจริงๆถ้าเป็นคนธรรมดานะจับปืนก็ยังไม่ถนัดมือเลยมือก็สั่นแถมการจะลั่นไกแต่ละทีเนี่ยคงยากมากแน่ๆแต่นี่พออยู่ที่คิงเกอร์เขากลับยิงออกไปแบบมั่นใจมากๆแล้วก็เข้าเป้าทั้งสองนัดด้วยทั้งหมดมันดูเป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆของนักล่าคนหนึ่งเลยนะก่อนที่เขากับ pomni จะถูกส่งลงไปยังนรกเหตุเพราะมารู้ที่หลังว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นเทวทูตของพระเจ้าซะอย่างนั้นและพอลงมาข้างล่างที่เปรียบชั้นใต้ดินเหมือนกับนรกเนี่ยมันก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นครับเพราะอย่างที่บอกไปชั้นใต้ดินกับ The Cellar มันมีคุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะเลยมีไว้เพื่อกักเก็บสัตว์ประหลาดนั่นเองมันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะพลาดสังหารภรรยาของตัวเองมาแล้วรอบหนึ่งตอนเป็นมนุษย์และพอเข้ามาอยู่ในโรงละครดิจิทัลคิงเกอร์จะสติแตกและเผลอสังหารภรรยาตัวเองอีกครั้งแต่แม้ที่นี่จะไม่มีวันตายนะครับแต่ความเครียดสะสมนั้นมันก็มากพอที่จะทำให้ควีนนี่กลายสภาพเป็นนามธรรมได้เหมือนกันหรือไม่จริงๆแล้วกระสุนที่ว่าอาจจะไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกเลยก็ได้คิงเกอร์อาจจะใช้คำพูดที่ด้อยค่าภรรยาและก็อีกมากมายมันก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งเครียดจนขาดสติได้เหมือนกันตรงเนี้ยเราเคยเห็นกันมาแล้วใน อี พี แรกเลยที่คัฟโมเครียดจัดจนกลายเป็นนามธรรมแถมความเครียดเหล่านั้นยังสามารถส่งต่อมาสู่คนอื่นได้ด้วย อืมแบบนี้ก็น่าคิดนะเนี่ยและด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเราก็เลยจะเห็นคิงเกอร์เริ่มสารภาพบาปกับ pomni ครับว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดของเขาเองที่เราต้องลงมาที่แห่งนี้ที่เราเผลอสังหารเทวทูตพอคิดว่ามันเป็นปีศาจอีกก็ยิ่งเชื่อมกับตอนที่ทีโอดอร์สังหารลูกเมียตัวเองพอคิดว่าเป็นปีศาจเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่ความจริงมันไม่ใช่ปีศาจแต่มันคือเทวทูตตัวน้อยของเขานั่นเองคือถ้าเรามองเผินๆที่คิงเกอร์ขอโทษ pomni เนี่ยมันก็ดูจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามองลึกๆเข้าไปแล้วจะสังเกตได้เลยว่าคำขอโทษของเขามันดูมีอะไรมากกว่านั้นและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอยู่ในความมืดและมักจะมองเห็นและระลึกถึงภรรยาที่แสนดีของตัวเองที่กลายเป็นนามธรรมอยู่เสมออารมณ์แบบเป็นภาพจำที่ลืมไม่ลงนะครับเพราะว่าทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นฝีมือของเขานั่นแหละเท่านั้นยังไม่พอนะครับมันยังมีคำพูดที่คิงเกอร์พูดเอาไว้ว่าเรื่องที่แย่ที่สุดในโลกใบนี้คือการทำให้ใครสักคนรู้สึกไม่ถูกรักหรือไม่เป็นที่ต้องการมันก็ยิ่งตอกย้ำว่า เขาผิดพลาดไปแล้วที่ทำให้ควีนนี่กลายเป็นนามธรรม และมันยังไม่ใช่ความผิดครั้งแรกด้วย ก่อนหน้านี้เขาก็เคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งตอนเป็นคนนั่นเอง แล้วนอกจากนี้นะครับเจียวดอที่ตุยไปแล้วเนี่ยเขายังคงหมกมุ่นจะแก้แค้นและเอาคืนปีศาจที่ทำให้เขาพลั้งมือไปใช่ไหมตรงนี้ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงนะครับเราจะได้เห็นคิงเกอร์จ้องจะเอาคืนเคนที่บงการที่นี่อย่างแน่นอน จริงๆมันจะมีประเด็นเรื่องเคนไม่ใช่คนคุมที่แท้จริงอีกด้วยนะครับแต่เขาก็ถูกบังคับมาอีกทีหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวว่ากันในคลิปอื่นนะแต่ภาพรวมตอนนี้ก็ทำให้รู้แล้วแหละว่าคิงเกอร์หมกมุ่นกับการแก้แค้นมากเกินไปจนทำให้เขาเสียสติและเพี้ยนแบบทุกวันนี้ เพียงแต่ถ้าเขาเข้าไปอยู่ในความมืดความทรงจำต่างๆ ก็จะเริ่มค่อยๆกลับมาได้เองแหละครับและด้วยข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะครับจะทำให้โรงละครดิจิตอลตอนนี้ dark ขึ้นกว่าเดิมอีกสิบเท่าเลยเพราะแม้ว่าเรื่องใน อี พี ที่สามจะเล่าเรื่องของซูเบิลด้วยแต่มันก็เทียบไม่ได้กับสิ่งที่ควีนนี่ต้องเจอเลยเธอเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากๆจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าคิงเกอร์กับควีนนี่มาที่นี่พร้อมกันได้ยังไงและทำไมถึงมีหน้าตาเหมือนกันด้วยถ้าสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักของทั้งคู่ก็เป็นอะไรที่ขมขื่นมากๆเลยแหละครับฟังไปก็รู้สึกเศร้าไปด้วยเลยนะเนี่ยจริงๆมันจะยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คิงเกอร์พูดถึงเมียเขาด้วยนะครับว่าเธอเป็นคนชอบแมลงมากๆใช่ไหมชอบเก็บสะสมแมลงอะไรอย่างนี้พอเรามาย้อนดูว่าพี่แกก็เคยเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์มาเหมือนกันมันก็ชัดเจนเลยว่าทั้งคู่ชอบอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์และมีความ nerd nerd เหมือนกันอีกด้วยนั่นแหละก็เลยทำให้ทั้งคู่รักกันและพอถูกส่งมาที่นี่ทั้งคู่ก็เลยมีรูปร่างที่ออกมาเหมือนกันอย่างกับแกะนั่นเองสุดท้ายแล้วแม้ว่าคิงเกอร์จะเป็นยังไงก็ตามนะครับแต่ณตอนนี้เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆเขาดูอบอุ่นไว้ใจได้และมีพลังบวกในตัวเองสุดๆแม้จะพูดไม่รู้เรื่องไปบ้างก็เถอะนะแต่ถ้าว่าเรื่องราวของเขาก็เริ่มทำให้เราคนดูเริ่มจะมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้วว่าจะได้เห็นตัวละครอื่นๆที่กลายเป็นนามธรรมไปแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้งในอนาคตนะเพราะก่อนที่ควีนนี่จะถูกส่งไปยัง The Cellar เธอเหมือนจะเริ่มมีสติขึ้นมาแล้วด้วยตรงเนี้ยจะฟื้นไม่ฟื้นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันในอนาคตนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของทฤษฎีสุด dark ของคิงเกอร์แล้วนะครับบอกเลยว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงมากๆที่ตัวเขาจะเป็นคนเดียวกับตีโอดอร์ผู้ผิดพลาดว่าแต่ทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างมามามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับและก็เหมือนเดิมนะทุกคนชอบให้เราหยิบข้อมูลจากเรื่องมหัศจรรย์โรงละครดิจิตอลมาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับและถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ